จังหวัดอ่างทองประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดอ่างทอง โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง อัยการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอ่างทอง ข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร ตำรวจ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี ที่พระอุโบสถวัดชัยโยวรวิหาร ตำบลชัยโย อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง จุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องสังเวยบูชาฤกษ์ พราหมณ์อ่านโองการบูชาฤกษ์ ประธานสงฆ์ประกาศชุมนุมเทวดาในการพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เจิมเทียนชัย เทียนมหามงคล และเทียนพุทธาภิเษก ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ถวายเทียนชนวนแด่ประธานสงฆ์ ประธานสงฆ์จุดเทียนชัยและเทียนพุทธาภิเษก พระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจุดเทียนมหามงคล เทียนธรรมน้ำมนต์และเทียนนวหรคุณ จุดเทียนทองเทียนเงินและธูปเทียนหน้าเตียงพระสงฆ์เถราจารย์ และพระสงฆ์สวดภานวารเจริญจิตตภาวนาอธิษฐานจิต และสวดภานวารเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ทั้งนี้จังหวัดอ่างทองได้จัดพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดชัยโยวรวิหาร จากนั้นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง จะอัญเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอ่างทองไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไป